สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ ของคนเกิดปีนักษัตรปีมะเส็งแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลย แล้วก็คนที่ติดตามกันมาตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ส่งคอมเมนต์กำลังใจดีๆเข้ามาให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆ มาดูซิว่า ดวงปีมะเส็ง ช่วงสิงหาคมนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ จะเกิดอะไรกับขึ้นกับคุณบ้าง ดวงนี้คือการเปิดดวงทั่วไปโดยรวมนะคะ ต้องบอกว่าโดยรวมถ้าคลิปความรักนี่ขอเป็นคลิปของราศีนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าดวงทั่วไปของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ในตำแหน่งตัวตนของคุณนั้นเรามองว่าช่วงนี้คนชาว นักษัตรปีมะเส็งเนี่ยเรามองว่าคุณดูเบื่อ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 ชีวิตสักหน่อยหรือเปล่าคุณเครียดอะไรหรือเปล่าคะ เพราะว่าเราดูว่าคุณมีความกังวลใจอะไรอยู่ข้างในอะนะโดยที่ เรามองเห็นเลยแหละว่าคุณเครียดแล้วก็คุณแบบอยากจะพยายาม ขอใช้เวลาอยู่กับตัวเองนิดนึงขอใช้เวลา พักผ่อนสมองนิดนึงนะคะที่เรามองเห็นเลยตัวตนของคุณนะคะ มองว่าคุณเครียดไหมคุณไม่อยากจะเจอใครดีกว่าช่วงนี้อารมณ์คุณเบื่อเบื่อหน่ายๆเซ็งๆอ่ะนะอย่างที่บอกชัดเจนมากๆในเรื่องของตัวคุณณปัจจุบันนี้ชาวเดือนสิงหาคมทั้งเดือนเลยนะคะ ส่วนในตำแหน่งของการเงินเรามองว่าการเงินของคุณน่ะ เดือนสิงหาเราอยากให้คุณระมัดระวังให้ดีๆนะคะในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามเนี่ยเพราะดูแล้วการเงินแนวโน้มเป็นในทิศทางที่ไม่ค่อยจะสู้ดีมากๆนะคะบางคนอาจจะ เครียดเพราะปัญหาการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้นะคะ รอเงินจากที่ใดอยู่หรือรอเงินจากอะไรอยู่เนี่ยอ่ามันดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยที่เรามองเห็นนะคะบางคนก็อาจจะเป็นช่วงแบบว่า เงินไม่เงินรายรับไม่เข้ารายรับไม่เข้ามีแต่รายจ่ายอันนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะในตำแหน่งของการเงินของคุณอย่างที่บอกว่าคุณเบื่อหน่ายชีวิตเป็นเพราะเรื่องการเงินของคุณเข้ามาแทรกแซงด้วยหรือเปล่านะช่วงชาวปีมะเส็งช่วงนี้นะคะของเดือนสิงหาคมนี้เราจะดูว่ามันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับชีวิตจังเลยนะ ส่วนในตำแหน่งของ เพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่การเดินทางอะไรก็แล้วแต่เรามองว่า อย่างน้อยๆคุณก็มีผู้ มีเพื่อนฝูงที่ดีคอยให้ ความช่วยเหลือหรือแม้แต่คอยให้คำปรึกษานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนคิดอยากจะเดินทางเราก็มองว่าอย่างน้อยๆคุณก็อาจจะได้เดินทางพักผ่อนจิตสงบจิตสงบใจกับเพื่อนฝูงหรือกระทั่ง คนรักคู่ครองของคุณก็เป็นไปได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะคิดว่าน่าจะเป็น เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างเสียมากกว่านะคะเพราะว่ามันแบบว่าเรามองเห็นแล้วล่ะว่าคุณเบื่อหน่ายชีวิตมากแล้วแหละนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเรามองว่าไม่โอเคมากๆนะคะ ในตำแหน่งของคุณนั้นนะมันมีอุปสรรคหนึ่งแหละความเครียดมากๆเท่าที่มองมาเห็นคุณเบื่อหน่ายโลกมากๆนะคะส่วนในตำแหน่งของ บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยอืมเรามองว่าทำไมคุณ คุณคุณไม่ค่อยจะโอเคกับบ้านเลยหรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไร คุณดูเศร้าหมองคุณดูเศร้าหมองคุณดูซึมซึมคุณ เหมือนคุณอยากเบื่อคุณเบื่อบ้านอ่ะคุณอยู่ที่เบื่อที่อยู่อยากออกเที่ยวอันนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อะไรก็ละเอ่ออาจจะเป็นการว่าคุณรออะไรจากใครในบ้านหรือเปล่าหรือรอ หรือตำแหน่งในบ้านของคุณเนี่ยความเป็นไปในครอบครัวของคุณมันจะดูไม่โอเคหรือเปล่านะคะมันมีการห่างเหินอะไรกันไหม นั่นแหละค่ะและในตำแหน่งของบ้านอันนั้นก็เป็นไปได้นะคะทำให้สภาพชีวิตจิตใจของคุณมันมันไม่ค่อยจะโอเคเลยของชาวปีมะเส็ง ช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะที่เรามองเห็น ส่วนในตำแหน่ง บุตรบริวารของคุณเนี่ยเรามองว่าเร็วๆนี้ชาวปีมะเส็งนะคะคนที่มีคู่ครองรักกันดีอยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าคุณอาจจะมีได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะในเรื่องตำแหน่งบุตรบริวารบางคนอาจจะมี บุตรเข้ามาด้วยนะคะหรือแม้แต่ว่าบุตรคุณอาจจะนำโชคให้คุณก็เป็นไปได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามองว่าในตำแหน่งที่ว่าคนที่ว่า ร่วมหอลงโลงกันแล้วหรือมีคู่ครองอะไรกันอยู่แล้วเราว่าจะได้รับข่าวดีนะในสิ่งที่เกิดใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ในตำแหน่งบุตรบริวารเรามองว่าโอเคนะนะตรงนี้ ส่วนในตำแหน่งความอุปสรรคอะไรทั้งหลายทั้งปวงของคุณเนี่ยอย่างที่บอกชัดเจนมากๆเลยคือหนึ่งแหละคุณเครียด คุณเครียดคุณเบื่อโลกคุณเบื่อหน่ายชีวิตคุณอยากท่องเที่ยวนะคะที่เรามองเห็นเลยแต่การเงินคุณไม่ไม่เอื้ออำนวยต้องใช้คำว่าการเงินคุณไม่เอื้ออำนวยดีกว่านะคะเพราะว่ามันดูแต่ว่าเห็นแต่รายจ่ายอะรายรับไม่ค่อยจะไม่เห็นเลยดีกว่านะคะต้องบอกแบบนี้ ดูว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องการเงินของคุณช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ส่วนในตำแหน่งคู่ครองอ่าเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคู่ที่หนึ่งอ่าสำหรับคนที่มีคู่คู่ครองที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าความรักของคุณอ่ะกำลังไปได้สวยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณจะได้ข่าวดีเรื่องบุตรบริวารเข้ามาเกี่ยวข้องในบ้านด้วยนะในตำแหน่งคู่ครองของคุณ ส่วนในตำแหน่งของคนคู่ครองที่สถานะคนโสดหรือไม่ชัดเจนอะไรเนี่ยเรามองว่าเร็วๆนี้คุณก็จะได้รับข่าวดีเช่นกันนะคะคุณอาจจะได้รับการ กลับมาของใครบางคนคนที่คุณรักคุณคนที่คุณรอคอยอยู่นะที่เรามองเห็นว่าคนที่คุณรอคอยเขา นะคะ นั่นแหละอาจจะมีการกลับมาด้วยเพราะว่าอารมณ์คุณดูคุณรอคอยคุณรอคอยคนรอคอยคนรักคุณรอคอยคนที่ เป็นครอบครัวคุณนะคะตรงนี้ที่เรามองเห็นการเกิดขึ้นนะตรงนี้ ส่วนในตำแหน่ง รายจ่ายอย่างที่บอกชัดเจนมากๆคุณเครียดมากเลยเนี่ยมันเป็นอารมณ์เดียวของคุณแท้ๆเลยตัวคุณเครียดเบื่อหน่ายโลกรายรับรายจ่ายมันไม่ มันไม่สมประกอบกันมันไม่ balance กันนะคะที่มองเห็นนะรายจ่ายมีแต่ความเครียดเข้ามาหาคุณทั้งนั้นเลยนะคะ มันดูไม่ค่อยโอเคก็ถึงบอกว่าอยากจะเตือนคุณสักนิดนึงช่วงนี้ถ้ารายจ่ายมากไปหรืออะไรมากไปเนี่ยก็อยากให้ประคับประคองสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะส่วนในตำแหน่งของ ความสำเร็จอะไรทั้งหลายทั้งปวงในหน้าที่การงานอะไรของคุณก็แล้วแต่เนี่ยเรามองว่า คุณยังไปต่อได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าคุณน่ะ สามารถบริหารจัดการอะไรได้ในเรื่องการงานของคุณนะคะคุณสามารถ แม้แต่ว่าเป็นช่วงวิกฤตของชีวิตหรือแม้แต่เป็นช่วงการเงินของคุณแย่เรามองว่าอย่างน้อยๆคุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะคุณสามารถบริหารจัดการมันไปได้ทีเดียวแหละ ตำแหน่งของ <coughs> ขอโทษนะคะ ตำแหน่งของ การงานเรามองว่าคุณก็ต้องระวังให้ดีในตำแหน่งของหน้าที่การงานของคุณนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหานิดนึง ในหน้าที่การงานบางคนอาจจะมีการถกเถียงกันหน่อยใน ในเขาเรียกว่าอะไร ในคู่หูในหุ้นส่วนหรือแม้แต่กระทั่งผู้ร่วมงานอะไรเนี่ยเราก็มองว่าช่วงนี้มันก็ ไม่ค่อยจะโอเคเพราะว่าอารมณ์คุณบูดบูดด้วยอารมณ์คุณเบื่อหน่ายโลกมากๆด้วยนะคะช่วงนี้คือเป็นช่วงหัวฟัดหัวเหวี่ยงนิดนึงของชาวปีมะเส็งนะเขาก็ต้องขอให้ระมัดระวังหน่อยนะคะความสุขความสำเร็จของคุณนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆที่เรามองเห็นเลยคือหนึ่งแหละ คุณอาจจะมีคนมาช่วยเหลือตรงนี้ก็เป็นได้อาจจะได้ผู้ร่วมเพื่อนที่ดีก็เป็นได้ที่ทำให้คุณว่าใจสบายขึ้นมาหน่อยนะคะอาจจะได้มีการ บางคนที่ว่าอารมณ์บูดๆเซ็งๆแล้วในเรื่องปัญหาของความรักก็อาจจะได้มีคนรักกลับมาทำให้คุณดูดีขึ้นมาหน่อยมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยนะคะเท่าที่เรามองเห็นน่ะมันมีปัญหาประเด็นแค่สองประเด็นเองคือหนึ่งแหละ การงานกันเอ้ยเกิดการเงินนะคะและปัญหาในใจของคุณคือคุณเครียดมากเบื่อหน่ายโลกมากไม่อยากจะได้อะไรเลยมากเลยนะคะ อ่าช่วงนี้เรามองว่าที่รู้ๆเลยแหละมั่นใจมากๆเลยว่าที่อยู่ในใจคุณอ่ะ คุณรอเงิน รอเงินจาก จากจากสภาวะคุณเขาอะไรขาดสภาพคล่องดีกว่าต้องใช้คำว่าขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินนะคะคุณรอเงินจากบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วเราก็มองว่า เร็วๆนี้โอกาสของโอกาสเรามองว่าน่าจะมาเป็นของคุณบ้างแล้วอย่างน้อยๆคุณอ่ะมีคนมาช่วยเหลือแล้วคุณก็สามารถบริหารจัดการการงานของคุณไปได้ด้วยดีด้วยนะคะในตำแหน่งของ ของความในใจของคุณที่คุณรอคอยที่คุณเบื่อหน่ายโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรามองว่าเร็วๆนี้อย่างน้อยๆภายในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ย <coughs> คุณก็น่าจะได้รับข่าวดีหรือได้รับโอกาสดีๆรับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะอาจจะได้มีงานโปรเจกต์ใหญ่ เข้ามาอันเนี้ยก็น่าจะได้ด้วยนะคะหรืองานชิ้นนี้มีคนมาหยิบยื่นข้อเสนอให้คุณ แบบ แบบที่ว่าผลตอบแทนโอเคมากๆสำหรับคุณที่มันสามารถพลิกฟื้นชีวิตของคุณได้ที่ว่าช่วงขาดสภาพคล่องอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า <coughs> เจาะลึกแต่ละเรื่องเลยการงานการเงิน โชคลาภและความรัก ของชาวปีมะเส็งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดวงตรงนี้คือการเปิดดวงโดยรวม โดยรวมต้องบอกว่าโดยรวมทั่วไปนะคะถ้าเดี๋ยวความรักค่อยมาเปิด คลิปตามราศีนะบอกบอกไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตำแหน่งการงานของคุณเนี่ย มันโอเคไหม เจาะลึกเข้าไปหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเจาะลึกเข้าไปอีกนิดนึง เรามองว่าคนปีมะเส็งเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ ในเรื่องการงาน เรื่องการงานการวางตัวหรือการ อดทนสู้งานเนี่ยเรามองว่าคุณเก่งอยู่แล้วปีมะเส็ง เดี๋ยวมาดูนะคะ ว้าว อย่างที่บอกคุณสามารถบริหารจัดการได้ช่วงนี้จากที่การเงินคุณขาดสภาพคล่องอ่ะเรามองว่าเดี๋ยวคุณจะได้งาน และงานชิ้นนี้มันสามารถนำพาเงินของคุณให้หลุดพ้น จากการขาดสภาพคล่องได้ด้วยที่เรามองเห็นชัดเจนมากๆนะคะในตำแหน่งของการงานอย่างน้อยๆจะมีคนอย่างหยิบยื่นแหละ หยิบยื่นข้อเสนอให้คุณแน่ๆตรงนี้นะคะ บางคนมีเจ้านายที่ดีอ่ะหรือมีคน support อยู่อ่ะหรือมีคนสนับสนุนอ่ะนะคะ แต่เรามองว่ายังไงเสียต่อให้การงานคุณเป็นยังไงเรามองว่าการงานคุณมั่นคงนะคะ มีตัวช่วยเข้ามาเยอะแยะนะคะบางคนมองถ้าบางคนบอกก่อนณที่นี้เลยถ้าบางบางคนกำลังมองหางานอยู่ นะคะหรือมองหาเล็งงานเสริมอะไรอยู่เนี่ยคุณสามารถทำได้เลยช่วงนี้นะคะเพราะว่าเรามองเรามองว่าเรื่องงานของคุณอ่ะคุณสามารถทำงานเสริมได้บริหารจัดการได้หรือแม้แต่กระทั่งงานที่คุณยังไม่เคยทำไม่เคยลองคุณลองได้เลยนะคะที่เรามองเห็นอย่ามัวแต่คิดมากนะคะในเรื่องงานของคุณนะคะเขาบอกว่าอย่ามัวแต่คิดมากให้คุณ อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่เลือกให้คุณลงมือลุยทำได้เต็มที่เลยแล้วงานชิ้นงานตรงนี้จะนำพาความมั่นคงไปหาคุณด้วยนะคะมันชัดเจนมากๆเลยเนี่ยคุณสองจิตสองใจจริงๆแหละ เรามองว่าที่คุณเครียดอะ เบื่อโลกอะ ในส่วนตำแหน่งการงานน่ะ ถ้าคุณสองจิตสองใจอยู่อยากมองหาอะไรเสริมทำไปเลยนะคะไม่ต้องสองไม่ต้องสองจิตสองใจแล้วก็ไม่ต้องลังเลด้วยนะคะมันนำพาซึ่งความมั่นคงในเรื่องของการเงินของคุณตามมาด้วยนะคะอย่างที่บอกนะเดี๋ยวมาดูว่าแล้วตำแหน่งการเงินของคุณบ้างล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ อือ อย่างที่ชัดเจนมากๆเลยช่วงนี้คุณขาดสภาพคล่องมากๆการเงินของคุณนะคะ พอเจาะลึกลงมาก็เลยทราบได้เลยว่าช่วงนี้คุณต้องรัดเข็มขัดให้ดีๆนะต้องต้องพยายามเลยแหละรอบคอบในการใช้จ่ายเงินมากๆอะไรที่ไม่จำเป็นน่ะเราคิดว่า คุณต้องตัดออกบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณสภาพคล่องของคุณไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะของคนปีมะเส็งนะคะแต่เนื่องด้วยจากอย่างน้อยๆเรามองเห็นว่า คุณน่าจะผ่านไปได้เพราะคุณยังมีงานที่คุณมั่นคงอะนะต้องบอกแบบนี้บางคนอย่างที่ชัดเจนมากคุณรอเงินจากสิ่งที่ไหนมาเนี่ย รอเงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเหรอหรือรอเงินจากงานที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณรอเงินก้อนจากตรงนั้นอยู่ก็เป็นไปได้นะคะมันเป็นช่วงที่คุณต้องเหนื่อยอ่ะเหนื่อยต้องเหนื่อยต้องผ่านต้องพยายามผ่านหลุดพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เลยช่วงสิงหานี้กับตำแหน่งการเงินของคุณน่ะนะคะ บางคนโอ้โหถึงขนาดแบบว่า ประหยัดแล้วประหยัดอีกเพื่อให้มันหมุนให้ได้อะนะคะที่เรามองเห็นเลยเพราะมันแย่บางคนถึงขนาดต้องแบบว่าติดหนี้ยืมสินด้วยหรือแม้แต่บางคนไปเจอไปเจอลูกหนี้ที่เขาเหนียวหนี้คุณก็เป็นไปได้คุณรอเงินจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะคะให้ระวังตรงนี้นิดนึงที่เรามองเห็นตรงนี้นะแล้วดูอารมณ์คุณก็บอดจอยด้วยช่วงนี้แหละ เครียดมาก คิดมากเบื่อหน่ายโลกเพราะส่วนจากส่วนหนึ่งมาจากการเงินของคุณที่เรามองเห็นนะคะ มองเห็นมากๆเลยนะตรงนี้ บางคนน่ะรอเงินจาก การตกลงเจรจาแล้วที่ว่า รอเงินจากการตกลงเจรจาที่ว่ามันไม่โอเคในเรื่องงานหรือเปล่ากำลังตกลงเจรจาคุยโปรเจกต์กันกับใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะคะที่เรามองเห็นหรือแม้แต่บางคนในวัยเรียนต้องบอกนิดนึงชาวปีมะเส็งในวัยเรียนเรามองเห็นว่าคุณกำลังมองหาที่ศึกษาต่อหรือคุณกำลังอยากจะศึกษาต่อเนี่ยนะคะเรามองว่าเราบอกได้เลย คุณทำได้นะคะคุณทำได้ เพราะว่าบางคนเรามองเห็นแล้วล่ะว่า โอ้อยากจะศึกษาต่อแล้วล่ะหรืออะไรก็ตามเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือแม้แต่ในวัยทำงานเถอะอยากจะเรียนรู้ขยายงานเพิ่มเติมคุณเรียนรู้ไปได้เลยนะคะคุณขยายงานเพิ่มเติมคุณอยากจะศึกษาวิชาชีพนี้อะไรอย่างนี้คุณทำได้ไม่ต้องรอเวลานะคะอย่าลังเลนะเราบอกว่าไม่ต้องรอเวลาแล้วก็อย่าลังเลนะคะเดี๋ยวมาดูว่าโชคลาภของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้มั่งนะคะแล้วเดี๋ยวความรักค่อยมาดูทีหลังนะอุ้ย เราว่าคุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะปีมะเส็งนะ ให้คุณพลิกฟื้นอะ ดูซิว่าใช่ไหม ตำแหน่งโชคลาภเรามองว่าจากงานที่คุณได้ลงมือลงแรงไปนั่นแหละที่คุณรอคอยนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าโชคเรื่องอื่นเดี๋ยวดูซิว่าจะมีบ้างไหม ว้าว ว้าว โชคลาภคะถ้าบางคนน่ะมีเรื่องการย้ายที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามเบื่อเบื่อในๆหรือว่าอยากเดินทางท่องเที่ยวหรืออยากเดินทางพักผ่อนนะ เรามองว่าโชคลาภของคุณน่ะดูดีๆนะคะอาจจะมาจากเลขที่ที่คุณไปพักอาศัยห้องที่คุณพักอาศัยหรือบ้านเก่าที่คุณพักอาศัยอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ถ้าเป็นส่วนเรื่องของโชคลาภลอยเลยเนี่ย เรายังมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยออกแล้วก็มองไม่เจอด้วยนะคะโชคลาภลอยทั้งนี้ทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าเรามองแล้วว่าคุณ คุณรอเงินจากงานมากกว่างานที่คุณได้ลงมือลงแรงไป ที่คุณได้แบบว่า ตกลงเจรจาไปขอเขาหรือแม้แต่ว่าเงินที่คุณเคยถูกเขายืมไปอะไรก็ตามนั้นน่ะนั่นน่ะอาจจะได้อาจจะได้รับข่าวบ้างในส่วนของตรงนั้นนะคะเรามองว่าแม้แต่กระทั่งที่ว่าต่อให้คุณไม่มีใครถูกยืมหรือคุณจะไปยืมใครเนี่ยคุณก็อาจจะได้รับเงินจากตรงนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่ามันสามารถทำให้คุณหมุนเงินต่อชีวิตคุณได้นะคะช่วงสิงหาคมนี้ ชัดเจนมากๆให้คุณแค่ระวังอย่างเดียวว่าให้คุณคุณรัดเข็มขัดหน่อยในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าความรักค่ะในเรื่องของความรักบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ บางคนบอกนี่ว่าเปิดกว้างไปเราต้องบอกก่อนนะนิดนึงว่านี่คือการเปิดดวงโดยรวมทุกอย่างเปิดแบบวงกว้างแต่ถ้าเจาะลึกในเรื่องของความรักเนี่ย เดี๋ยวไปดูคลิปราศีนะคะเดี๋ยวไว้ตามคลิปราศีดีกว่าเพราะนี่มันปีนักษัตรเราจะขอเน้นเรื่องทั่วไปโดยรวมเลยเพราะแต่ก่อนนั้นทำราทำราศีการงานมันมีแต่การงานการเงินไงเลยทำปีนักษัตรเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภให้คุณเลยนะคะ คือการเปิดดวงโดยรวมนะ แต่อย่างที่บอกถ้าคนเรื่องความรักขอนิดนึงว่า บ้านไหนหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยมีเรื่องของความรักที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วอะไรดีอยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าคุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของบุตรบริวารนะคะแต่ถ้าในบ้านไหนที่ว่า ความรักไม่ค่อยโอเคก่อนหน้านี้มีปัญหามีประเด็นกันอยู่เนี่ย เรามองว่าเร็วๆนี้คนรักของคุณก็จะกลับมานะคะที่มองเห็นชัดเจนมากเลยดูซิอย่างในเรื่องบ้านมีบุตรบริวารเกิดขึ้นด้วย มีโชคด้วยในเรื่องของบุตรบริวารนะคะ ความรักของบางคนนี่ก็ดูจะไม่โอเคสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มัน มันวนเวียนในสภาพจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าทำให้คุณแบบเคยถูกบล็อกหรือคุณไปบล็อกใครหรือคุณเคยห่างเหินกับใครเนี่ย คุณอาจจะมี ข่าวดีเรื่องความรักคนคนนั้นของคุณอาจจะติดต่อกลับมาก็เป็นไปได้นะคะที่คุณเคยถูกเขาทิ้งไปแล้วอะไรก็ตามเนี่ยนะของชาวปีมะเส็งนะคะที่เรามองเห็นนะตรงนี้นะมันเกิดขึ้นได้ไปหมดแหละนะคะในเรื่องความรัก คนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน สำหรับคนที่มีปัญหานะคะแต่ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาเรา ชัดเจนมากๆน่าจะมีข่าวดีในในตำแหน่งของบ้านของคุณนะคะมีตัวน้อยๆ โผล่ขึ้นมาก็เป็นไปได้นะส่วนคนที่ มีปัญหากันอยู่ก็อย่างน้อยๆเขาก็ต้องกลับมาเคลียร์กับคุณบ้างละช่วงสิงหาคมนี้นะคะของชาวปีมะเส็งนะคะโอเคเดี๋ยวไว้คลิปความรักไปติดตามกันตามคลิป ตามราศีดีกว่านะคะนี่คือปีนักษัตรการเปิดดวงโดยรวมนะบางคนอุ้ยทำไมเปิดกว้างจังวงกว้างจังบอกไม่ใช่นี่คือการเปิดดวงทั่วไปโดยรวมนะคะไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะลึกประเด็นใดประเด็นหนึ่งเอาทุกประเด็น ให้ราคาเท่ากันให้ราคาเท่าเทียมกันนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ของชาวปีมะเส็งไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ